รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุรุสภา สภาวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา วิชาชีพสร้างคน สำนักงานคณะกรรมการสกสค ชีวิตครู เราดูแล
Teaching Life Reality ตามติดชีวิตคุณครู
ถึงแล้ว
อ้าว มาบ้านผู้นำครู เก่าแก่
อีกรอบพี่ รอบนี้ชุ่มฉ่ำด้วยสายฝน
อาจารย์สุดสาย นามสกุลบุญช่วยสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ กี่ปีอาจารย์อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่มาก็อะไรอ่ะ30 กว่าปี
เขาอยู่มาจนกระทั่งว่า ยังไงก็เกษียณที่นี่
ครับ
ตายที่นี่ แล้วก็ยืนหยัดในการที่จะทำงานเพื่อสังคมเพื่อเด็กเยาวชน
เพราะว่าถ้าเรา
ต่อไป
ไม่แกร่งไม่แข็งไม่รวมกันนะมันก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันก็ต้องช่วยกัน
ไอ้ที่รวมกันก็ไม่ได้รวมเพื่อที่จะไปต่อสู้กับใคร
ค่ะไม่ได้ต่อสู้กับใครรวมเพื่อให้เกิดพลังในการทำงาน
ทำให้สังคมดีขึ้น
เพื่อสังคมดีขึ้นค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ที่อยู่ตลอดแล้วก็ไม่ได้ย้ายออกไปไหนเนี่ย ตัวผมเองนะผมเองก็ยังรู้สึกว่า คือ ครูบาอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยมันสูงด้วยวิญญาณของครูอยู่แล้วทีนี้ความกล้าที่อยู่ในพื้นที่ความคิดและความระลึกถึงเด็กแล้วก็ท้องที่เนี่ย มันต้องย่อมมีอะไรมิติของการ ช่วยเหลือหรือว่าสายใยบางอย่างอยู่แน่นอน
มันคือจริงๆแล้วการทำงานมันต้องอยู่ที่มิติการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงนี้อยู่แล้วถ้าเราไม่มีมิติหรือไม่มีสายใยกันหรือว่าไม่ช่วยเหลือกันเนี่ย เช่นเราไม่สร้างเครือข่ายหรือเราไม่อะไรกันเนี่ยนะตรงนี้มันจะอยู่กันไม่ได้เพราะเราต้องสร้างเครือข่ายอย่างตรงนี้อย่างในพื้นที่เนี่ยมันก็มีเครือข่ายอยู่หลายๆเครือข่าย
อืม อืม
อย่างเครือข่ายองค์กรวิชาชีพครูนะคะ
อืม ครับ
เครือข่ายของคุรุสภาที่เราสมัครไปเครือข่ายในการพัฒนาเด็กพัฒนาครูตรงนี้นะคะแล้วก็เครือข่ายในการ
อืม
ทำพื้นที่ เครือข่ายเพื่อความมั่นคงตรงนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนอยู่ได้อะไรได้คือช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันอะไรกันค่ะเนี่ยถ้าเราไม่ทำตรงนี้มันก็
อืม
จะไม่เกิดความเข้มแข็งที่จะอยู่ในพื้นที่ได้
วันนี้ก็จะได้เจอเครือข่าย
ครับ
ที่หลากหลาย
ครับ
คนรับใช้ที่บ้าน
สวัสดีครับผม มาสั่งอันนี้ไว้นะสัก50 50ก็เอา เอาอะไรอีกพี่
อ๋อนี่
นี่อะไร อ๋อ เอา นู่น แฟนรายการอยู่ร้านแรกอยู่เข้ามาอ๋อครูสร้างคนสร้างโลก
เอาเหรอ
คุณครูแก่ๆอยู่นั่น ร้านแรกเดี๋ยวกลับมาซื้อไข่พะโล้ เต็มไปเลย ไปไหนแล้วแฟนคลับรายการ ฮะ ฮะ
สวัสดีครับ ตกลงพี่ได้ติดตามรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกประจำ
ไม่ประจำอะแต่ว่าดูไปทั่วๆไป
นี่กำลังเช็คเรตติ้งเช็ค ว่าแฟนคลับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเขามีรางวัลให้อีกอ่ะ
แล้วตอนนี้มาโรงเรียนไหน
ในสถานการณ์นี้ก็อยากจะมาเพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องเพื่อนครูของเราทุกสายสังกัดไม่ได้เจาะโรงเรียน
เอาไปทั่วๆไป
ครับ ก็เลยตั้งใจว่าเดินเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยน้องเขาแปะเขาไปบอกว่าได้เจอแฟนคลับแล้ว
ไม่ผมเห็นแค่ผ้าอยู่ตอน นั้นแรกไม่เห็นแต่เห็นตัวที่
จำผ้าได้
เห็นแวบๆประมาณนั้น เห็นแค่ผ้าขาวม้าก็
ครับ
โชคดีมาที่ใต้แล้วเจอคนรู้จักเยอะแล้วเนี่ยมาที่นราธิวาสนี่ก็ที่หนึ่ง นะพี่ ก็ ถือว่ามาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ทางนี้
นั่นแหละพวกผมดูพวกครูตามชนบทต่างๆ
ครับ
พี่เกษียณมากี่ปีแล้วเนี่ย
6-7 ปีแล้ว นี่ก็ครู
อ๋อ
หลังนี่ก็ครู
ครับ แต่ถือว่าเป็นแฟนคลับที่ติดตามรายการในสถานการณ์ของเราอยู่
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครูสร้างคนคนสร้างโลกครับมาที่นราธิวาสตามที่ได้สัญญากันไว้ ตามที่ได้พูดคุยกับเพื่อนครูกับท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศไว้แม้ว่าสถานการณ์จะยังไม่สงบไม่เรียบร้อย แต่ว่าครูบาอาจารย์เราอยู่ที่ไหนอยู่ได้เราก็ต้องไปได้
ครับ
พี่น้องประชาชนอยู่ที่ไหนอยู่ได้เราก็ต้องไปได้
แล้วเราก็ยังสัมผัสถึงความอบอุ่น
ครับ
สายสัมพันธ์ของพี่น้องทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมยังสนุกสนานกันเมื่อกี้ไปซื้อของเนี่ย
ยิ้มเลย
โอ้ยังต่อรองสนุกสนานกันอยู่ฮะ
สนุกครับ ทั้งพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมค้าขายก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันอันนี้ตลาดนะพี่นะ
ครับ ตลาดอะไรนะสี
ตลาดนะ
อ๋อตลาดบางนาค
อยู่ในอำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
ของจังหวัดนราธิวาส คือเห็นบรรยากาศความชื่นมื่นแล้วก็เราก็ไม่นึกว่าสถานการณ์มันจะเกิดบางอย่างมันก็เราก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แล้วก็มาสัมผัสจริงๆแล้ว เมืองนราธิวาสผู้คน อัธยาศัยทุกอย่างเลย มันไม่เหมือนกับภาพที่เราได้ยินได้ฟังมา
วันนี้เราก็มาให้กำลังใจกันทุกฝ่าย เพื่อให้พี่น้องครูของเรา ได้ปฏิบัติหน้าที่ของเขาในการสร้างเยาวชนไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมเชื้อชาติศาสนาใดก็ตามแต่
ครับ
เพื่อให้เป็นคนดีในสังคมนี้ และจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข
ครับพร้อมแล้วพี่
ครับผมไป
ทำกับข้าวนะ
ครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับผม
ครับครับสวัสดีน้องสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ครูสร้างคน คนสร้างโลกเพียงพิมพ์คำว่า KrusarngkonTV ใน YouTube คุณก็จะไม่พลาดกับรายการครูสร้างคนย้อนหลังทุกเทปรายการ และอัปเดตทุกข้อมูลข่าวสาร เบื้องหลังและเบื้องลึกของทีมงานใน Facebook เพียงพิมพ์คำว่า ครูสร้างคน และดาวน์โหลดข้อมูลทางวิชาการใน Blogspot พิมพ์คำว่าครูสร้างคน สัมผัสครูสร้างคน คนสร้างโลกบนโลกออนไลน์ได้แล้ววันนี้ YouTube Facebook และ Blogspot
สถาบันอุดมศึกษาถ้าไม่สร้างจิตวิญญาณให้กับคนไปทำกระดาษเปื้อนหมึกประเทศไทยมันอยู่ไม่ได้หรอก
ค่ะ
คนไทยกำลังมองว่าการศึกษาเนี่ยอยู่ที่ใบประกาศนียบัตร
พบกับครูสร้างคน คนสร้างโลก และดิฉันอริศรากันทรเจริญ ทุกวันเสาร์ 5:40 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
สนับสนุนโดยคุรุสภา สภาวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา วิชาชีพสร้างคน สำนักงานคณะกรรมการสกสค ชีวิตครู เราดูแล
Teaching Life Reality ตามติดชีวิตคุณครู
วันนี้มาโชคดี ได้มาพบเครือข่ายของครูเรา ถือว่าครูสร้างคนคนสร้างโลกนัดไว้นี่ไม่ผิดหวัง แล้วก็มีใครบ้างครับพี่เชยวันนี้
วันนี้เนี่ยพี่อาจจะจำชื่อน้องๆรุ่นหลังๆไม่ได้
ครับ
แม้ว่าเขาจะดูหน้าแก่แต่ก็เป็นรุ่นหลังมากๆนะ
<laughs>
ท่านผู้ชมครับผมคิดว่าคงจะให้คนที่อาวุโสที่สุดที่เกษียณไปแล้วแต่วันนี้ก็ยังเป็นทีมงานขององค์กรวิชาชีพครูของพวกเราอยู่
ครับ
น้องสุดสายบุญช่วยนะครับ
พี่ช่วยคะจะเริ่มจากอาจารย์พดุงศักดิ์ศูนย์ค้ายนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมนังกะหยีอาจารย์วันเพ็ญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลือบลือทรงนะคะอาจารย์พิสมัยหลักเกี้ยนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางมะนาวผอ.รุณโกสายพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดล่อนผอ.จรัสนะคะอาจารย์จรัสเกียรติเสรีธรรม ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะโละนี่นะคะคือนับถือศาสนาอิสลามนะคะค่ะ อาจารย์ก่อแก้วโกธิยะค่ะตอนนี้เป็นครูชำนาญการโรงเรียนบ้าน เขาน้อยอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์วาสนาโกสายพัฒน์จะเห็นว่านามสกุลจะเหมือนกับอีกคนหนึ่งนะคะ
<laughs>
แต่อยู่โรงเรียนวัดตันติการามก็ ส่วนตัวเรียนเองก็คงพี่ช่วยคงจะแนะนำแล้วแล้วก็มีคนข้างเคียงนะคะคนข้างเคียงเจ้าของบ้านที่เรียนอาศัยอยู่คุณสุรสิงห์บุญช่วยนะคะ
ครับครับ อืม แม่พี่ช่วย
ครับ
เดินทางมา ไกลนับพันกิโลนะมาถึงนราธิวาส มาถึงวันนี้ก็ นอนฟังข่าวหัวใจก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่ครับ ก็ จริงๆก็กลัวครับแต่ว่าก็เดินทางมาเพราะว่ามัน ที่ยะลาเราก็ไปบ่อยที่นี่ก็ไปบ่อยแต่รู้ว่าที่นาราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะหนัก พอสมควร
คือนราธิวาสช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าค่อนข้างวิกฤตกว่า อีก2จังหวัด
ครับ
<coughs> จะด้วยสาเหตุใดเนี่ยเราคงไม่จำเป็นต้องไปติดตามนะฮะเพียงแต่ว่า เราเป็นห่วงว่าบรรดาพี่น้องเพื่อนครูของเรา ในเขตพื้นที่ทั้งหลายของนราธิวาสเนี่ย มีความเป็นอยู่กันอย่างไร ตระหนกตกใจเนี่ยแน่ แต่ว่าความยืนหยัดมั่นคงเนี่ย ยังแกร่งอยู่ไหม
ครับ
ก็คงจะต้อง ตามมาดูพี่น้องของเรา เพื่อที่จะให้พี่น้องเหนือกลางอีสาน ได้ทราบว่า แม้ว่าจะอยู่อย่างมั่นคงแต่ก็อาจจะไม่มีความสุขมากนัก
ครับแล้ววันนี้น่าชื่นใจพี่ช่วยไปเดินตลาดเนาะ พี่น้องที่นราอยู่ในตลาดก็ทักทายอ้าวทีมงานครูสร้างคนนะปลื้มใจเนาะ
อืม
เข้ามาเรื่องนี้ถ้าเราไม่มาวันนี้เนี่ยเสียดายแย่เลย
ครับ
มาวันนี้ก็อยากจะฟังเสียงของท่านผู้นำเครือข่ายท่านผู้ที่อยู่ในองค์กรวิชาชีพที่อยู่ที่นาราของเรา หลายๆท่านให้สะท้อนมุมมองของตัวเองดีไหมพี่
อืม ครับ
คนอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยคิดยังไงหวั่นวิตกแค่ไหนเรารับสถานการณ์อย่างไร ก็ให้ท่านอาจารย์สุดสายเริ่มก่อนเนาะ
เอาที่แก่สุดแล้วกันนะ <coughs> สุดสายเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เกษียณไปแล้วสถานการณ์ยิ่งรุนแรงขึ้น
ก็มันหวั่นวิตกแทนน้องๆอะนะคะหวั่นวิตกแทนน้องๆเหมือนกันแต่ทีนี้ด้วยว่าความเป็นวิชาชีพอะนะคะความเป็นวิชาชีพนี่เราก็ต้องมั่นคงค่ะมั่นคงเพราะว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเยาวชนซึ่งรอคอยเราอยู่ตรงนี้ถ้าทุกคนถอดใจหรือว่าถอดถอนออกไปเนี่ยเราคิดว่าความหวังตรงนี้มันก็คงจะลดน้อยลงไปนะคะ
เนี่ย
ครับ
แสดงว่าเขาก็ยังมั่นคง แต่ปัญหาก็คือว่าบรรดาน้องๆทั้งหลายที่เจอในสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ย
ครับ
ไม่รู้ใครไปเจออะไรเข้าบ้างอะไรแบบไหนยังไง
อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้นะครับช่วงนี้อาจจะว่ารุนแรงไปหน่อย
อืม
นะครับอาจจะว่าด้วยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะไม่รู้นะครับ
ครับ
แต่ด้วยสายวิชาชีพของ ชีวิตเป็นครูเนี่ยนะครับ คือจริงๆแล้ว บางเรื่องเราก็รับได้
อืม
แต่บางเรื่องที่เรารับได้คือเราต้องรู้สาเหตุว่าสาเหตุมันมาจากไหนนะครับแต่เรื่องที่เกิดขึ้นทุกวันนี้สาเหตุเราหาไม่เจอ
อืม
นะครับว่ามันเป็นยังไง
อืมอืมอืม
อืม
นะครับ เขาบอกว่าแบบโน้นแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าแบบไหนนะครับ ด้วยความจริงๆแล้วด้วยในใจนั้นมันภาวะพวังว่า ไปโรงเรียนวันนี้ ไปทำหน้าที่วันนี้ ตอนเย็น ถ้าได้กลับมาก็โชคดี
อืม
นะครับแต่ถ้าหาก ไม่ได้กลับมา ก็ถือว่าสละแล้วถึงชีวิตนี้นะครับเพื่อเยาวชน
อืม
เพื่อเด็กๆนะครับเพื่อหน้าที่ของครูทุกคน
อืม
นะครับ
อาจารย์พูดไม่ผิดหรอกวันนี้เข้าไปในตลาดสถานการณ์ยังไม่ค่อยนั่นนะแต่เข้าไปเห็นเรื่องของวิถีชีวิตของคนนาราจริงๆแล้วเขากินอยู่รู้สึก มันก็กังวลอยู่นะดูแล้วก็กังวลแต่สื่อสารพูดคุยกันยิ้มแย้มสนุกสนานคือตลาดตรงนั้นก็กลายเป็นพื้นที่ที่เราได้สังเกตได้เลยเดินเข้าไปพี่ช่วยลองเราเดินเข้าไปวันนี้เนี่ย
กังวล ครับ ครับ
พ่อค้าแม่ขายไม่ว่าไทยพุทธไทยมุสลิม อยู่ด้วยกัน ทำหน้าที่ทำขับเคลื่อนวิถีชีวิตด้วยกันแล้วก็มีความสุข
เขาก็ยังทักทาย
เหมือนกับไม่มีเหตุการณ์
กระเซ้าเย้าแหย่กันนะฮะ
น่าใช่ครับ
มีความรู้สึกว่ามันเป็นปกตินี่
ครับ
แต่ในความเป็นไม่ปกติเนี่ยพี่เข้าใจว่าคนที่อยู่มานาน แบบติ๋ว พิสมัยเนี่ย ก็น่าจะสะท้อนอะไรได้ในฐานะที่เป็น ผู้นำครูสตรีรุ่นเก่าเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเหมือนกับที่ผอ.ตั้งพูดแหละค่ะคือเราไม่รู้ที่มาที่ไปแต่ตอนนี้หนักขึ้นกว่าเดิมนะคะซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยได้รับ message ตอนนี้เมื่อต้นเดือน ได้รับ message บอกว่า ให้มีความระมัดระวังเป็นพิเศษครูไทยพุทธในตำบลกะลัวเหนือ
เมสเสจยังอยู่ไหม
message ยังอยู่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอถ่ายทอดหน่อย
ค่ะ
นะฮะ
และก็ในวันศุกร์ก็จะมีทางทหารตำรวจจะเข้าไปบอกหลายโรงเรียนค่ะบริเวณตรงนั้นบอกว่าวันศุกร์ อันตรายมาก ถ้าว่าสุดวิสัยหรือเหตุการณ์ผิดปกติก็ปิดได้ทันที
แสดงว่าระบบการสื่อสารของเราเนี่ยก็คล่องเนื้อคล่องตัวอยู่พอสมควรนะในการที่จะสื่อสารกัน น้องเพนน่ะอยู่เงียบๆรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ในส่วนของอำเภอตากใบนะคะ ในช่วง 2-3 วันนี้ ก็รู้สึกว่าจะหนักไปนิดนึงนะคะ ก็คือมันใกล้กับวันครบรอบ ของอำเภอตากใบนะคะ แต่ว่าสำหรับในส่วนของคุณครูนะคะ ก็คิดว่า จากการที่ได้คุยกันนะคะ ก็รู้สึกว่าคุณครูก็ยังมีความ มั่นใจนะคะ มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย นะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ ดิฉันอยู่นะคะ อาจจะเป็นเนื่องจากว่าชุมชนนั้นค่อนข้างที่จะ
ผมก็ภาวนานะ คุณครู
สากล นะคะ ก็ มีความต้องการในเรื่องของการศึกษามากนะคะ เขาก็เลย จะดูแลคุณครูเป็นพิเศษ
พี่ครับบรรยากาศเมื่อคืนนี้ มันยังไม่จบเนื้อหานี่ ไม่เสียเที่ยวที่มารอบนี้ เราพยายามให้ทุกท่านได้เห็น <coughs> ภาพความน่ารัก
ความน่ารักแล้วก็การเชื่อมสายสัมพันธ์กันของพี่น้องทั้งสองสายพุทธมุสลิม
ของครูบาอาจารย์ ความสดใส ครับ ครับผมว่าเป็นภาพที่น่ารักถ้าไม่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ที่จะให้พี่น้องได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ปัญหาก็คือว่าใครล่ะจะบันดาลให้เกิดความสันติสุข
ครับ
ขึ้นมาได้
ผมมองเห็นการทำหน้าที่ของเครือข่ายของพี่น้องครูที่อยู่นารา ครูบาอาจารย์ที่นี่ทุกท่านทำหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณคือวันนี้คำว่าจ้างนี่ผมว่ามันน้อยไป คือวันนี้
เขาทุ่มเทชีวิตเลยนะพี่ว่าทุ่มเทชีวิต
ครับ
เรื่องเงินเดือนนี่เป็นค่าตอบแทนปกติในการทำงานของคนทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถามว่าไฉนคนเหล่านี้เนี่ยถึงยังมุ่งมั่นที่จะอยู่ในพื้นที่เหล่านี้ เขาย้ายออกไปที่อื่นก็ได้ แต่คนเหล่านี้ก็ยังอยู่
ครับ
จนเกษียณอ่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราเดินได้มาครึ่งทางของการเสวนาการสนทนากับพี่น้องเครือข่ายครู
ครับ
ที่บ้านอาจารย์สุดสายเมื่อคืน
ครับ
ทีนี้ก็จะขอยกยอด เรื่องราวเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ติดตามเนื้อหาเรื่องราวและฟังเสียงสะท้อนที่แม้จะเบาของครูบาอาจารย์ตัวเล็กๆในพื้นที่เหล่านี้แหละเข้าไปสู่ภาพใหญ่ของสังคมไทย ให้ได้ยินทั่วๆกันว่าครูบาอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ ทุกๆท่านที่ทำงานในพื้นที่บนความเสี่ยงทำทุกอย่างทำหน้าที่ทุกอย่างให้มีความสุขที่สุดนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของครูนะในพื้นที่แห่งนี้
หัวเราะให้เต็มเสียงวันนี้เขาบอก
ครับ
เพราะเมื่อพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะมีเสียงหัวเราะอีกหรือเปล่า
ครับพี่เจ้ยครับในช่วงท้ายของรายการของวันนี้ก่อนที่เราจะได้ติดตามชมในสัปดาห์หน้า
ครับ
ทางรายการของเรามีกิจกรรมดีๆให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกร่วมติดตามรับชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชมที่เป็นแฟนคลับรายการ
ครับ
วันนี้รายการมีของที่ระลึกมาฝาก
ครบรอบ 2 ปีครูสร้างคน 112 ปีวิทยาจารย์ และ 120 ปีกระทรวงศึกษาธิการ ครูสร้างคนคนสร้างโลก ขอเชิญเพื่อนครูและท่านผู้ชมทุกท่าน ร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS อวยพร พร้อมรับของสมนาคุณจากทางรายการดังนี้ หนังสือทรงคุณค่ารวมพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับงานการศึกษา สัปดาห์ละ 5 รางวัล และพิเศษลุ้นท่องเที่ยวกับครูสร้างคนคนสร้างโลก สัปดาห์ละ 1 รางวัล โดยติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ครูสร้างคน เริ่มเสาร์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
เป็นไงพี่ ดีไหม
มันนะ
เอ๊ะ
มีความสุขแต่พี่เนี่ยปกติก็เฉยๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่ใดที่น่าสนใจท่านผู้ชมควรได้รับรู้รับเห็นและรับทราบเนี่ยพี่ก็อยากจะให้เขาได้เห็น
ครับ
ในเส้นทางที่เราได้ก้าวเดินไปแต่ละวันแต่ละครั้ง
ครับในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับ คุรุสภาและก็สกสคสององค์กรหลักที่เป็นกำลังหลักของครูสร้างคนของเรา
รวมถึงอสมทด้วย
ครับ
ที่ถ่ายทอดภาพงดงามเหล่านี้ไปสู่สังคมของไทย
สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตล่ำลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับพี่เจ้าครับสัปดาห์หน้าเรายังมีเนื้อหาของคุณครู
ครับ
เครือข่ายวิชาชีพครูในจังหวัดนราให้ท่านผู้ชมได้ติดตามมาฟังเสียงเล็กๆของพวกท่าน
ครับ
มา ติดตาม จังหวะก้าวชีวิตของครูในนรา
ครับ และเป็นภาพที่ ในความสวยงามก็มีความวังเวงแฝงอยู่
ครับวันนี้ขออนุญาตล่ำลาสวัสดีครับ
ครับ